กางเกงยีนสี่ส่วนห้าส่วนผู้หญิงค่ะลูกค้าเมื่อเช้าลงเพิ่มอีกนะคะ ใครจะเอา ป้ายจับมือเหมือนเดิมลูกค้าโปรเดิมเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ได้ประมาณร้อยตัวเลยนะลูกค้าตกตัวละสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะอุ้ยสวยลูกค้าไปรีดนิดเดียว รีวายค่ะเห็นปะมีแบรนด์อีกต่างหากนะ ใครรับลูกนี้แจ้งมาได้ทุกตัวแต่ใครอยากได้ลูกใหม่ไปเปิดเองสั่งได้เลยมีสต็อกเป็นจำนวนมากนะคะ ไซส์กำลังดี ไซส์มีทุกไซส์นะคะลูกค้ายกไปลูกเดียวขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ารีวายอีกแล้วจ้ะ ฮะ ลีเห็นป่ะลูกค้าเขามีแบรนด์ด้วยนะ มีแบรนด์ด้วย ลูกค้าแยกแบรนด์ขายอีกได้กำไรเยอะขึ้นไปอีกค่ะ งานสะอาดงานค่อนข้างดีเลยลูกค้าคุ้มมากๆนะคะปกติขาย สองพันเก้าร้อย ตอนนี้ ไม่ปกติเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอ <laughs> โปรค่ะโปร งานสะอาดเลยลูกค้าขายลูกหมูลูกค้าขายตัวละห้าสิบบาทก็กำไรแล้ว กระสอบหนึ่งมีประมาณร้อยตัวนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น งานดีทรงสวยนะคะ สียังสดอยู่นะลูกค้าผ้าสะอาดนะไม่ใช่ว่า ขี้ริ้วเลยนะถึงจะขาย หนึ่งพันห้าร้อย แต่เอางานงานที่ขายกันอยู่ สองพันเก้าร้อย ปกตินี่แหละเอามาโปรให้ ลีตัวนี้เลย เออลีมีลีมีรีวายบางทีมีแบรนด์ให้ลุ้นดูดิตัวนี้มีเข็มขัดด้วย เข็มขัดแถมด้วย <laughs> ลูกค้ารีดขึ้นมานิดเดียวเห็นทรงทรงสวยเลยนะ ใครจะเอาลูกนี้แจ้งได้ได้ทุกตัวใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลยมีอีกเยอะ รีวิวให้ชมบ่อยมากๆนะคะสำหรับงานนี้ เป็นงานที่ขายดีอันดับต้นๆอีกหนึ่งรายการเลยโอ้ยไปห้อยค่ะ ขายง่ายลูกค้าแม่บ้านชอบมากนะคะ โอ้เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย จะเอาไปขาย <laughs> ลูกค้า ดูใกล้ๆหน่อยจะไปขาย
น่าจะไม่อยู่ไม่รู้ว่าแบบคนเรียนปลาอะไร
เพชร โอ้ยมันเพชรแท้ป่ะนี่ เฮ้ย ยู เอส เอ เลยนะดูดิ โอ้ตัวนี้เลิศมากนะคะกระเป๋า กระเป๋านางแบบลังมาก ใครอยากได้แจ้งมา โอ้ยสวย Banana Republic พับขา โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงดูตัวเมื่อกี้ดิดูกระดุมเขาดิพี่กระดุมเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นลายเสือ เก๋เนาะ บางตัวก็แบบไม่เหมือนใครเก๋เท่นะคะลูกค้า เนี่ยรีอีกแล้วอะไร เนี่ยถ้าพี่เจอแบรนด์พี่ก็แยกทำราคาได้อีก โอ้ยอันนี้ปักค่ะกระเป๋าปักค่ะ เนี่ยบางตัวแบบอุ้ยดูป้ายดูความอลังการของป้ายเขานะคะ บางคนก็แยกขายเป็นวินเทจนะหนูเห็นลูกค้าคนหนึ่ง เขาจะแยกเวลามันมีปักปักมีเพชรมีอะไรที่แบบปักมาแบบเนี้ยเขาแยกขาย มันไม่เหมือนใครนะคะ งานดีลูกค้าใครยังไม่เคยลองลองได้เลย ขายดีมากนะคะถ้าใครที่ติดตามโกดังเราจะเห็นเลยว่าเติมของเมื่อไหร่ต้องมีตัวนี้ติดมาตลอดนะคะ ขายดีจริงๆโอ้ยตัวนี้น่ารัก สียังสดอยู่เลยลูกค้าสีดีสีสดอันนี้อะไรอีกรีวายอีกแล้วเนี่ย
คืออะไร
เนี่ยบางตัวสะกิดขาดนะคะ ดีเทลน่ารักเก๋ลูกค้า ทอมมี่ค่ะทอมมี่ อืม รีดอย่างเดียว ขายได้เลย บางคนไม่รีดจะขายแบบดิบๆเลยก็ได้นะคะ ขายถูกหน่อยนี่ก็รีอีกแล้วพี่เอเนี่ย รีค่ะ รีรีวายเนี่ยพวกแบรนด์นะคะ บางคนก็แยกทำราคานะคะ แล้วแต่ความสามารถอ่ะ เสื้อยืดเบอร์หนึ่งเหรอคุณพี่พี่แมทธิวหนูไม่ได้รีวิวเลยอ่ะเสื้อยืดเบอร์หนึ่ง รีเอาเบอร์สองไหมเบอร์สองอ่ะหนูรีวิวไปแล้ว <laughs> ดูเบอร์สองก่อนไหมแต่เบอร์หนึ่งอ่ะตอนนี้มันเหลือซิมบ้านั่นแหละมารีรี เหลือน้อยอ่ะพี่สิบลูกป่ะวะซิมบ้า เอาไปด้วยไหมพี่แมทธิว เอาไปพร้อมกันเลยไหม เดี๋ยวจัด ให้ราคา หอมๆ <laughs> ซื้อไปพร้อมกันเลย โอ้ ดูตัวนี้ ดูป้ายนะคะ ป้ายห้อยเขาเรียกแบบยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เออ ดูดิ โอ้ย ดูขาดิ ปักมาอีกต่างหากพี่ โอ้ งานดี งานดีจ้า งานดี สวยๆ ทั้งนั้นลูกค้า ต้นทุนตกตัวละสิบห้าบาทเอง ใครไม่รู้จะขายอะไรเอาไป ตั้งแต่โปรโมชั่นมานะ ขายไปกันเป็นแบบ <laughs> เยอะมากนะพี่ ป้ายห้อยอีกแล้ว แต่ว่ามันมีสต็อกจำนวนเยอะนะคะ เขาก็เลยให้เราโปรราคานี้ได้นะ เนี่ยสกิดขาดค่ะ ด็อกเกอร์ วางเลยจ้ะวางเลย ใครรับแจ้งมานะ ใครชอบลูกนี้แจ้งได้ ใครอยากได้ลูกใหม่แจ้งได้เหมือนกันนะคะ มีเพียบ มีเพียบ นี่ดูดิ สวยลูกค้างานสวย งานสวย ป้ายเดิม เพิ่งลงเมื่อเช้านะคะ ป้ายจับมือนะ ใครรับแจ้งมานะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ